สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมศักรินกันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้เราอยู่กันที่อีซูซุนครหลวงสาขาเอกชัยนะครับ วันนี้นะครับมีรถแต่งให้ชมหนึ่งคันนะครับ คันนี้เป็นรุ่นใหม่ล่าสุดเลย เครื่องยนต์ตัวใหม่ สองจุดสอง MaxForce นะครับผม คันนี้เป็นรุ่น สี่ ประตูยกสูงเกรด L นะครับ ตัวนี้จับคู่กับชุดแต่ง S Sporty รอบคันเลยนะครับ แล้วก็ใส่ล้อแม็กทรงออฟโรดนะครับผมพร้อมยาง D-Stone นะครับผมขนาดยาง สองหกห้า หกสิบ อาร์ สิบแปด นะครับ มาเริ่มกันที่ด้านหน้าก่อนเลย ตกแต่งกระจังหน้านะครับผมครอบกระจังหน้าสีดำตัดแดงนะครับ แล้วก็ชุดสเกิร์ตด้านหน้านะครับผมสีเดียวกับตัวรถสีดำตัดแดงเหมือนกันนะครับผมคันนี้เป็นไฟ Full แอล อี ดี นะครับผมแล้วก็มีไฟตัดหมอกให้จากโรงงานเลยนะครับ ด้านข้างนะครับผม แต่งใส่คิ้วซุ้มล้อนะครับ สีดำด้าน ทั้งหมด สี่ ล้อเลยนะครับผม ล้อแม็กขอบ สิบแปด นิ้วนะครับผมทรงออฟโรดพร้อมกับยาง D-Stone นะครับ ตัวนี้แต่งหล่อๆออกจากศูนย์เลยนะครับผมมีสติกเกอร์ S Sporty นะครับ แล้วก็มีเป็นครอบกระจกมองข้าง แล้วก็จะมีเป็นครอบชายบันไดด้านข้างนะครับผมแล้วก็เป็นคิ้วกันสาดให้แท้จากศูนย์เลยนะครับ มือจับนะครับผมทั้งคันในรุ่นสี่ประตูยกสูงนะครับผมมือจับทั้งประตูแล้วก็ฝาท้ายจะเป็นสีโครเมียมนะครับ แล้วก็มีเป็นแก๊ปหลังให้นะครับผม มาพร้อมกับชุดแต่งเลย liner แท้จากศูนย์โชว์รูมอีซูซุเลยนะครับผมอีซูซุนครหลวง ไฟท้าย Full แอล อี ดี นะครับผม แล้วก็แผ่นเพจประจำรุ่นเครื่องยนต์ สองจุดสอง นะครับผม สองจุดสอง ดี ดี ไอ MaxForce นะครับ ชุดกันชนท้ายนะครับจากโชว์รูมจากศูนย์เลย แล้วก็ตัวนี้มีกล้องถอยหลังให้นะครับผม built-in ไปกับมือจับฝาท้ายเลยนะครับ สีโครเมียมนะครับผมตัวนี้ติดตั้งตัวล็อกฝาท้ายไว้เรียบร้อยแล้วนะครับผมกันโดนขโมยไฟท้าย เดี๋ยวเราไปดูภายในตัว L กันดีกว่าครับว่าภายในจะสวยขนาดไหนไปชมกัน มาที่ภายในนะครับผมสำหรับตัวเกรด L ตัวเบาะนะครับวัสดุจะเป็นกำมะหยี่ผ้านะครับผมวัสดุนะครับ นั่งแล้วผิวสัมผัสค่อนข้างนุ่มนะครับแต่ข้อเสียเลยอาจจะอมฝุ่นไปหน่อยนะถ้าเทียบกับเบาะหนังนะครับผมเบาะข้อดีข้อเสียแตกต่างกันไปนะครับแล้วก็สำหรับรุ่นเกรด L เป็นเป็นกุญแจรีโมทนะครับผม ขอโทษทีนะครับกุญแจรีโมทนะครับตัวนี้ให้สองดอกนะครับ ระบบสตาร์ทก็ไขสตาร์ทปกติ แผงประตูนะครับผมบุ ผ้านะครับผมที่พนักพิงแขนนะครับบริเวณแผงประตู อ่า ในส่วนของพวงมาลัยนะครับผมไม่ได้หุ้มหนังนะครับแต่ผิวสัมผัส texture ค่อนข้างนุ่มนะแล้วก็ฝั่งซ้ายจะเป็นปุ่มควบคุมเครื่องเสียงนะครับผม multifunction เวลาเราต่อกับอ่า YouTube เอ้ยไม่ใช่ต่อกับบลูทูธเนาะ ก็จะใช้ระบบฝั่งนี้ได้เลยนะครับ หน้าจอขนาด แปด นิ้วนะครับผมรองรับ wireless ทุกอย่างเลยไม่ว่าจะเป็น Android Auto หรือว่า Apple CarPlay นะครับหน้าจอ มาตรวัดอนาล็อกปกติ ระบบแอร์ปกตินะครับเหมือนรถยนต์ทั่วไป แล้วก็บริเวณคอนโซลหน้านะครับดีไซน์มีพลาสติกเงินเข้ามานะครับผมพร้อมเกะ เก็บสัมภาระเก็บของเอกสารต่างๆนะครับ เดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกันต่อดีกว่าครับ ด้านท้ายนะครับผมตัวนี้คันนี้เป็นสี่ประตูเบาะเหมือนกันครับผ้ากำมะหยี่ผิวสัมผัสนุ่มนะครับ แผงประตูเหมือนกันนะครับ พนักพิงแขนบุผ้ากำมะหยี่นะครับ ภายในสี่ประตูค่อนข้างค่อนค่อนข้างที่จะกว้างเลยนะครับผมเทียบกับรถเก๋งได้เลย แล้วก็คอนโซลกลางนะครับมีช่องชาร์จแบต ยู เอส บี Type C ให้จำนวนหนึ่งรูนะครับผม ด้านหลังออปชันก็จะประมาณนี้ครับไม่ค่อยมีอะไรมากสำหรับตัว L นะครับก็อุปกรณ์มาตรฐานที่รถยนต์ทุกคันต้องมีมีครบทุกอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็นพวกระบบ เอ บี เอส หรือว่าระบบกันล้อลื่นไถล Traction Control นะ สำหรับใครนะครับผมที่กำลังหารถ ใช้งานหรือว่าอยากได้รถกลับบ้านปีใหม่นะครับผมหรือว่าอยากรับรถก่อนสงกรานต์ก็สามารถติดต่อปรึกษาผมได้เลยนะครับผม ติดต่อได้ที่ ศูนย์ เก้า สาม ห้า สี่ หนึ่ง ห้า หนึ่ง เก้า ศูนย์ นะครับผมหรือว่าจะแชททางช่องทางการติดต่อในส่วนของ ไลน์ ก็สามารถจิ้มลิงก์หรือว่าเพิ่มเพื่อนจาก ไอ ดี เข้ามาได้เลยนะครับผมสำหรับใครอยากปรึกษาไฟแนนซ์ทักเข้ามาได้เลยโทรเข้ามาได้เลยนะครับวันนี้เดี๋ยวศักรินนะครับขอลาไปก่อนเพียงเท่านี้ละกันนะครับสวัสดีครับ